ครับผมวันนี้ก็มาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับพอดีได้พระมาเพิ่งจะส่งมาถึง นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็อาจารย์ทุกๆท่านนะ ครับผมองค์นี้นะองค์ทางขวามือนี้นะครับผมได้มาใหม่ พอดีส่งแบบลงทะเบียนมาน้องเจ้าของพระเขาก็บอกว่าเขาขายแล้วเขาไม่รับคืนผมก็บอกผมไม่มีปัญหาถ้าส่งพระมาเหมือนตัวอย่างผมโอเคเลยมีแต่ผมจะรับเช่าเพิ่ม นะครับคือวันนี้นะผมก็เห็นในกลุ่มของครูเต้ยนะมีพระของหลายๆท่านนะไม่เหมือนของผมซึ่งผมก็ไม่มีความรู้ในทุกๆพิมพ์นะ อย่างที่ผมบอกประจำครับว่าผมไม่ได้ยึดพิมพ์เป็นหลักผมดูวิธีการสร้างเป็นหลักแต่พระที่พี่เพื่อนๆหลายๆท่านมาส่งให้ผมดูอ่ะบางทีอ่ะ ที่เขามาลงในกลุ่มของครูเต้ยนะพูดอย่างนี้แล้วคราวนี้ผมก็เข้าไปส่องดูนะก็คือบางพิมพ์มันเหมือนของพี่พระหลุดซึ่งผมก็ไม่มีซึ่งผมก็ไม่ได้สะสม บางองค์ผมก็สะสมในแนวทางพี่พระหลุดนะครับคือผมอะถ้าเกิดถามว่าพิมพ์เนี่ยตามหนังสือของอาจารย์ลาวิโรจน์นะครับ คือมันมีข้อด้อยในหนังสือนะผมเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แหละ คือหนังสือพระบางองค์เนี่ยไม่มีหลังให้ชม พระแล้วก็พระในหลายๆพิมพ์เนี่ยไม่มีขอบข้างแล้วก็รอยตัดช่อให้ชมนึกออกไหมมันก็เป็นข้อด้อยว่าคนก็ไม่เข้าใจ ผมถึงบอกว่าผมศึกษามาแนวทางวิธีการสร้างนึกออกไหมครับแล้วผมก็ค่อยมาดู ไม่มันไม่ใช่นั่นดิผมดูวิธีการสร้างเป็นหลักแล้วผมก็มาดูอายุของเนื้อซึ่งมันต้องได้ในโลหะที่อยู่ในประมาณอายุประมาณ80กว่าปี ในเรทนั้นนะผมก็เลยได้ภาพมาหลากหลายพิมพ์แบบที่ผมเคยทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน นะครับก็คือตามนั้นนะ คราวนี้วันนี้ผมจะมาให้ชมตรงนี้ แล้วผมจะมาบอกวิธีการสร้างใหม่ อ่ะเรามาฟังกันใหม่นะเดี๋ยวผมจะย่อก่อน นะพระเนี่ยนะครับสมมุตินะ ผมสมมุติว่าอันนี้คือแม่พิมพ์นะ แม่พิมพ์ของที่เขาแกะในบล็อกหินนะครับ พระเนี่ยที่เขาแกะเนี่ยเขาจะมีความตื้นนะครับ <coughs> นึกออกไหมครับ คือเวลาแม่พิมพ์เนี่ยเขาไม่ได้ลึกมากนึกไหมครับพอเวลาเขาแกะเนี่ยคุณอย่าลืมนะถ้าพระเขามีความลึกมากเนี่ยเหมือนพระพิมพ์อื่นๆเนี่ยของวัดอื่นๆที่คุณจะเคยได้ยินมาผมไม่สนใจนะพระหลวงปู่บุญเนี่ยของเขาหน้าพระเขาจะตื้นแค่นี้นะขอบของเขาจะสูงแค่นี้แล้วเขาแกะจากบล็อกเนี่ยนะครับที่ว่าอาจจะเป็นหินหรือเป็นตะกั่วในแบบที่ผมเข้าใจนะ ถ้าเกิดเป็นหินเนี่ยเขาแกะได้อ่อนช้อยแบบนี้ไม่ได้นึกออกไหมครับ แล้วพอเวลาเขาเอาขี้ผึ้งนะเดี๋ยวผมขอแยกพระออกก่อนเดี๋ยวจะกระทบกระเทือนกัน แล้วเวลาเขากดพิมพ์นะครับ เขากดเข้าไปใช่ไหมสมมุตินี่คือแผ่นขี้ผึ้งนะที่เขาปั้นมาปุ๊บเขากดเข้าไปปุ๊บ นึกออกไหมครับกดเข้าไปแล้วเขาดึงออกมา หน้าพระเขาจะบางนะก็คือบล็อกของเขาเนี่ย พื้นผิวของเขาจะแค่ขอบจะแค่เป็นพื้นผิวขององค์พระนะครับแล้วสูงมาแค่ขอบกระจังนะขอบซุ้มนะ แล้วพอถอดมาปุ๊บเขาบางใช่ไหม พอเขาบางปุ๊บเนี่ยเขาไม่สามารถจะติดก้านช่อได้นึกออกไหมครับเสร็จปุ๊บเขาจะนำแผ่นขี้ผึ้งอีกหนึ่งแผ่นสมมุตินะถอดออกมาปุ๊บเนี่ยเป็นหลุมอย่างนี้ใช่ไหมเป็น นูนลักษณะนี้นะ แล้วคราวนี้ปุ๊บเขาก็จะเอาแผ่นขี้ผึ้งอีกหนึ่งแผ่น นะครับมาทำการปิดหลัง นะครับเพื่อให้พระเกิดความหนาขึ้นเพราะพระเนี่ย แหมการผมไอ้นี่ก็หักไปด้วยเพราะพระเขาเนี่ยจะมีความลึกแค่ขอบพื้นผิว กับขอบซุ้มนะครับพอเขากดแผ่นออกมาปุ๊บเนี่ยแผ่นเขาเรียกอะไรแผ่นหน้านะครับก็คือพิมพ์ตัวหน้าเนี่ยเขาจะตื้นมากแค่นี้เห็นไหมคุณเห็นขอบข้างนี้ไหมเนี่ย เขาจะตื้นมากเสร็จปุ๊บพอเขาถอดมาได้ปุ๊บเขาจะปาดออกเนื้อไหมครับปาดออกเพื่อทำให้เรียบแล้วทำอีกชิ้นหนึ่งเสริมหลังเข้าไป เสริมหลังเข้าไปเสร็จปุ๊บ พอเสริมหลังเข้าไปเสร็จนะครับสมมติเสริมหลังเข้าไปปึ้ง ได้ความหนาที่เขาต้องการแต่ไม่หนามากเรื่องไหมไม่ใช่หนาประมาณนี้นะอันนี้ผมอธิบายวิธีการเสริมหลัง พอเสริมหลังเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาจะใช้ขี้ผึ้งอีกชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อที่มารีดขอบข้าง ถามว่าทำไมต้องรีดขอบข้างถ้าไม่รีดขอบข้างเวลาเข้าไปสำรอกเทียนเนี่ยความหนาของ การพอกขี้ผึ้งเขาการพอกดินขี้วัวเนี่ยและดินไทยเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้พระเนี่ยเวลาหลอมแล้วมันเกิดการระเบิดนึกออกไหมครับเขาก็เลยต้องเสริมข้างเพื่อเวลาที่สำรอกออกมาปุ๊บเนี่ยขอบข้างอ่ะ พระจะไม่แตกออกจากกันนึกออกไหมครับความหนาเขายังได้อยู่ถ้าเกิดเขาไม่เสริมขอบข้างเข้าไปปุ๊บเนี่ยเวลาที่เขาหลอมมาเป็นต้นแบบเนี่ยการสำรอกดินไทยออกมาพิมพ์ที่อยู่ในดินไทยอ่ะมันจะมีการแตกออกจากกันได้นึกออกไหมครับเขาเลยต้องเสริมข้างพอเสริมเสร็จเขาทำยังไงเขาก็จะปาด ฉะนั้นขอบข้างเนี่ยโดยผิวด้านนอกเขาจะเรียบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโดยผิวด้านนอกเขาจะเรียบแต่เขาจะทิ้งสาบด้านในของหุ่นเทียนเอาไว้ นะครับก็คือเป็นงานประกบสองชิ้นประกบกัน คราวนี้มันขึ้นอยู่กับว่าที่เขาประกบเนี่ยบางองค์ประกบหนาบางองค์เนี่ยประกบตื้นพระวรรณะที่ได้ออกมาเห็นไหม ความหนาความตื้น ต่างกันเห็นไหมครับเห็นเนาะความหนาความตื้นต่างกันแต่สิ่งที่ผมอยากให้สังเกตก็คือ พอเวลาเขา เดี๋ยวแป๊บนึงผมจับให้ดี พอเวลาเขาเนี่ยนะพอเวลาเขาเสริมเสร็จปุ๊บเขาปาดเก็บปุ๊บใช่ไหมครับเขาจะทิ้งร่องรอยภายในหุ่นเทียนเอาไว้ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะเห็นได้ว่าร่องรอยจะเกิดแบบไหนร่องรอยที่เกิดของการประกบข้างเลยจะมีมาไม่เหมือนกัน เห็นไหมแต่องค์นี้มีใกล้เคียงกันก็คือแม่พิมพ์เวลาเขาถอดมาเนี่ยจากแม่พิมพ์ดั้งเดิมนะแม่พิมพ์ต้นฉบับเนี่ยเขาจะมีความหนาแค่นี้นิดเดียวเห็นไหม เสร็จปุ๊บองค์นี้เสริมบาง องค์นี้เห็นไหมเสริมหนา เห็นไหม แม่พิมพ์ดั้งเดิมเขาจะมีร่องรอยอย่างนี้อยู่ นะครับเห็นไหมเสริมหนาเสริมบาง เห็นไหมครับโอเคนะเห็นนะผมให้ชมอีกข้างนึงเดี๋ยวผมขอค่อยๆเริ่ม ปึ๊บ เห็นไหม เสริมหนาเสริมบางต่างกัน เห็นไหม ร่องรอยเห็นไหมเห็นร่องรอยไหม ภาพชัดไหมเอ่ย เห็นไหมครับ ความหนาของเหรียญทางขวามือเนี่ยจะหนากว่าเหรียญทางซ้ายเห็นไหม ขอบช่วงนี้ครับ เห็นไหม ขอบช่วงนี้เห็นไหมครับจะหนากว่าเหรียญนี้เห็นไหมสังเกตไหม แล้วเสริมหนังหนากว่าเหรียญนี้เห็นไหมครับเห็นเนาะโอเค เสร็จปุ๊บพอหลอมออกมาปุ๊บเนี่ยพอได้ลักษณะนี้ใช่ไหมครับผมแยกพระออกก่อนเนาะ ผมมีหลายเรื่องนะแต่ผมก็ไม่อยากจะพูดหมดอ่ะคือบางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวพันนะครับนะก็แนวทางสะสมใครแนวทางสะสมมัน คราวนี้ที่ผมออกมาทำคลิปอ่ะผมอยากมันเป็นความใฝ่รู้ของผมที่ผมจะเก็บข้อมูลชุดหนึ่งไว้ให้ลูกผมผมไม่ได้มาทำคลิปเพื่อมาทำขายพระให้พี่ๆเพื่อนๆหรือผมไม่ได้ต้องการให้พี่ๆเพื่อนๆนำเงินไปเช่าพระแบบผม นึกออกไหมครับแต่ผมต้องการให้ข้อมูลชุดหนึ่ง ที่สำหรับคนที่มีพระแบบผมหรือสะสมในแนวทางแบบผมเขาได้มีข้อมูลชุดนี้แล้วพูดได้บอกได้อธิบายเป็นว่าสร้างยังไงลักษณะมันเป็นแบบไหน ผมทำคลิปพวกนี้ออกมาแล้วผมสะสมพระเพื่อผมต้องการเอาข้อมูลชุดนี้ให้ลูกผมอธิบายให้ลูกผมฟังได้ลูกผมมันเกิดไม่ทันแต่ผมบอกมันได้ไงเฮ้ยป๊าสะสมมาแบบนี้เว้ยมันเป็นแบบนี้นะเว้ยเองลองฟังป๊าดูและเองไปศึกษาข้อมูลดูมันคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเว้ย แค่นั้นเอง ผมไม่ได้สนใจตรงนั้นนะแล้วคราวนี้คือผมก็สะสมผมไปเรื่อยๆคราวนี้ผมจะให้ชมพระองค์นี้ก่อน เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ พี่ๆเพื่อนๆลองเห็นไหมเนี่ยลองชมนะ บางองค์ของผมในคลิปก่อนๆเนี่ยก็คือจะมีทิ้งตำหนิตรงนี้ไว้เดี๋ยวแป๊บนะครับ ในซอกรักแร้ องค์นี้ไม่มี ผมไม่ได้ยึดพิมพ์นะว่าพิมพ์นี้พิมพ์ที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยเห็นไหม แต่ก็ทิ้งศาสตร์ตรงนี้ไหมคุณเห็นร่องรอยไหมที่มันบอกเป็นปีกาตรงเนี้ย กับตัววีตรงเนี้ยเห็นไหม พอดีไม้ผมมันหักเมื่อกี้นะมันหล่น นะครับเห็นไหมแล้วคุณดูองค์นี้ผ่านตรวจพิพัฒน์หลุดเห็นไหม ในรักแร้ไม่มี เนี่ย ผ่านตรวจ เห็นไหมเห็นเนาะ เห็นไหมครับปีกาชัดเห็นไหม เห็นไหมครับ มีเส้นใต้มือสองเส้นเหมือนกัน ชัดเจนนะคมคมเลยนะเห็นไหมเส้นใต้มือคมเลยนะ เห็นไหมแล้วคุณเห็นในบัวตรงนี้ไหมครับ เหรียญนี้ก็มีเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นเนาะ คราวนี้ผมเห็นนะมีอยู่คนบางคนนะคราวนี้เขาบอกในเจ้าสัวสองจะมีดอกกุหลาบตรงเนี้ยเห็นไหมระหว่างฐานบัวสองอันเนี้ย เสียดายก้านหัก เซ็งเลยเนี่ยในระหว่างฐานบัวสองตัวนี้เห็นไหมคุณเห็นเม็ดตรงนี้ไหมเขาเรียกว่าเป็นเม็ดดอกกุหลาบ องค์เนี้ยเก่ากว่าองค์เจ้าสัว2ปี35นะแต่ทำไมผมมีตำหนิเหมือนเขาวะ เห็นไหม เดี๋ยวผมซูมให้ก่อน องค์นี้ไม่มี เห็นไหม คราวนี้ผมจะอธิบายองค์นี้ให้ฟังนะครับลองดูนะลองดูกันใหม่นะ เห็นไหมครับความคมชัดเนี่ยของพิมพ์มันจะมีนะครับคมและแหลมเห็นไหมคมและแหลม พระบางองค์เนี่ยพอวันนะพระเขามาดีนะแต่พอรอยประกบข้างอ่ะเขาทิ้งเป็นหลุมเอาไว้อ่ะเป็นหลุมอ่ะมันเกิดได้ยากเห็นไหมหลุมตรงเนี้ย เห็นไหมครับ มันเกิดได้ยากบางคนมีนะเป็นหลุมตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็คือมันจะเป็นนะมันก็พอเป็นได้อะมันพอเป็นไปได้ครับแต่ครั้นี้เราก็ต้องมาดูผิวพรรณวรรณะของพระนะ องค์นี้ผมจะให้ดูลายมือของหลวงปู่นะเห็นไหมการหลอมโลหะ เห็นไหมครับ เขาจะมีการบิดงอนะจากการสะดุ้งไฟนะเห็นไหม เห็นไหมจะไม่เรียบตรง โฟกัสมันไม่ยอมโฟกัสเท่าไหร่เห็นไหม เห็นไหมครับมันจะมีการบิดงอเห็นไหม อ่ะผมจะให้ดูนะ นี่เราเห็นรอยประกบข้างมาแล้วผมลืมให้ดูตรงช่อชนวนหรือช่อทางน้ำที่ผมชอบพูดนะ อ่ะเรามาลองชม อ่ะผมวางพระในตำแหน่งเดิมนะครับองค์ซ้ายกับองค์ขวาเหมือนเดิม ไม่ยอมซูมโฟกัสเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวแป๊บครับเดี๋ยวแป๊บครับขอจัดเรียงให้เรียบร้อยกัน เดี๋ยวจะมีการกระทบกระทั่ง เห็นไหมครับ คือรอยช่อชนวนนะพี่เพื่อนเข้าใจไหมครับยังไงเนี่ยเขาทิ่มไปปุ๊บเนี่ยความนูนของช่อชนวนน่ะถ้าเกิดเขาตะไบเก็บจนเรียบอ่ะมันจะกินผิวพระด้านนี้เข้าไปด้วยตรงใต้ฐาน นะครับซึ่งเขาจะไม่นิยมทำกันเพราะว่าจะเสียผิวพรรณของพระ ฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่เขาจะต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้ เห็นไหม ร่องรอยของหุ่นเทียนเพราะเวลาเขาถอดพิมพ์ดึงหน้ามาปุ๊บเนี่ยเขาเสริมหลังนึกออกไหมครับเขาเสริมหลังเสริมหลังฉะนั้นร่องรอยของศาสตร์เนี่ยมันจะวิ่งมาในร่องรอยชนิดเดียวกัน นึกออกไหมครับ พอเขาถอดพิมพ์เนี่ยมีพิมพ์อยู่ตัวเดียวนะ แล้วก็ถอดหน้าถอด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 แล้วก็มาช่วยกันเสริมหลังเสริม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 แล้วก็ติดช่อชนวนหรือท่อทางน้ำแล้วก็ไปปักที่ต้นเทียน นึกออกไหมครับปักที่ต้นเทียน การทิ้งสาบเอาไว้การตะเข็บข้างก็จะเหมือนกันในพิมพ์แต่ละพิมพ์นะก็จะมีทิ้งสาบทิ้งร่องรอยไว้ในใกล้เคียงกันบางองค์ไม่มีก็ได้มันสุดแล้วแต่ นะครับเห็นไหมครับเห็นเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูยันนะ ใครที่อยากเห็นลายมือนะหลวงปู่ในแนวทางของผมนะ เดี๋ยวผมลองซูมโฟกัสให้ก่อนแป๊บนึง ชัดไหมเอ่ยเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ โอเค นะครับ เรามาลองชมกันดูนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นเนาะเนี่ยลายมือหลวงปู่ ในแนวทางของผมนะเห็นไหม เห็นไหมครับตัวท้อมหาพรหม แทงสุดเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พยายามดึงโฟกัสอยู่โอเค เห็นไหมเห็นรอยเห็นจานตัวขวากับตัวซ้ายกับตัวขวาไหมครับ ผมอ่านไม่ออกนะแต่ตามหมวดหนังสือ เขาจะเขียนว่าพุทโธอรหังภควานชาลีติ นะครับ เหมือนในหนังสือของอาจารย์ลวิโรจน์นะพี่ๆเพื่อนๆลองไปดูนะ หนังสืออยู่ข้างๆมือผมเดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหมเป็นคล้ายๆสระเอข้างๆตัวท้อนนะครับ แล้วให้ดูตัวนี้ คล้ายๆทอพุทเท่าสระอูนะครับคล้ายๆตอเต่าดิสระอู นะครับแต่ตัวเนี้ยจะมีจานแถวล่างอีกแถวหนึ่ง ฟูมไม่ค่อยติดอะครับ เห็นไหมฮะ นี่ เห็นไหมเอ่ยพอได้เนาะ พอเห็นกันอยู่เนาะ พอดีคุณภาพของภาพอาจจะไม่ค่อยดีผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ คราวนี้ผมจะให้ลองชมนะ ลองชมในหนังสือของอาจารย์ลวิโรจน์นะ ขอให้ชมหลังดูนี่นะครับ เห็นไหม เห็นไหมตัวนี้ใช่ไหมมีคล้ายสระเอเห็นไหมเอาถุงอันนี้เป็นคล้ายต่อเต่าเห็นไหมตัวท็อป เดี๋ยวนะผมถือกล้องไปด้วยครับแล้วผมก็จับโฟกัสไปด้วยมันก็เลยจะไม่ค่อยติด อาจจะเบลอไปนิดนะครับ เห็นไหม เห็นเนาะเนี่ยจานลายมือเดียวกัน นะครับ เห็นไหมตัวท็อปพุทโธอรหังภควานชาลิติ นะเขาอ่านกันอย่างนั้นนะเนี่ยตามในหนังสือ นะครับ พุทธเห็นไหม พุทโธอรหังภควานชาลิตินะครับผมก็อ่านบาลีไม่เป็นนะผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้น นะครับคราวนี้วันนี้เพื่อนผมก็ส่งมาบอกว่าเนี่ยเห็นไอ้นี่นะผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อน พี่ๆจะเชื่อก็เชื่อผมนะไม่เชื่อก็จะไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะแต่ก็อย่าว่าผมแล้วกันเนาะหาว่าผมเอ้ยมึงไอ้นี่อีกแล้วมาว่างั้นงี้แก ผมถามงี้พี่ๆเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆเชื่อว่าประคำป่าหงสาหลวงปู่บุญอ่ะมันมีกี่เส้น ผมถามงี้มันมีกี่เส้น ผมจะบอกเลยนะในแนวทางศึกษาของผม ประคำปราบหงสา เขาจัดสร้างมาผมจำไม่ได้แล้วผมเรียบเรียงข้อมูลไม่ถูกนะแต่ผมจะใช้คำพูดแบบชาวบ้านให้ฟังนะประคำปราบหงสาเขาใช้ฤกษ์ของราชาฤกษ์มันมีแค่ฤกษ์เดียว ในยุคสมัยนั้นมีแค่ฤกษ์เดียวฟังอย่างนี้นะ แล้วขมวดหัวไปก่อนคราวนี้ผมจะบอกให้ฟังนี้ในตามตำราจดบันทึกไว้ว่า นะเอาที่สากลพูดนะหลวงปู่บุญสร้างผงยา3 วาระ ในแต่ละวาระมันจะเป็นฤกษ์โดยเฉพาะของหลวงปู่นึกออกไหมครับการปั้นแต่ละครั้งเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆคิดว่าปั้นเยอะขนาดไหน อย่าลืมนะผงยาหายากนะครับเขาบอกว่าการปั้นพระหนึ่งองค์ก็สร้างจำนวนน้อยอยู่แล้วแสดงว่าอะไรแสดงว่าการปั้นในหนึ่งครั้งผมตีให้เลยนะเป็นภาษาชาวบ้านแค่หนึ่งกะละมัง แค่หนึ่งกะละมัง นะขมวดเป็นปมที่สองให้ฟังนะ สร้างสามวาระแสดงว่าประคำป่าผงสาเกิดขึ้นมาในยุคแรกของหลวงปู่บุญถูกไหมแสดงว่าเป็นการปั้นผงยาในยุคแรกของหลวงปู่บุญ โอเคไหม โอเคไหมผมให้ชมพระเป็นในตัว นะครับแสดงว่าประคำป่าผงสาเป็นการสร้างในยุคแรกของหลวงปู่บุญ แต่ที่ผมเห็นนะประคำป่าผงสาฟังนะที่ผมเห็นนะ ประคำป่าผงสาเนี่ยมันได้ถูกกระจัดกระจายออกไปโดยกลุ่มของลูกศิษย์ในดั้งเดิมในยุคต้นๆของหลวงปู่ที่สร้างออกมาก็คือ ลูกศิษย์ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตและลูกศิษย์ใกล้ชิดและของหลวงปู่ที่หลวงปู่ใช้เองและอยู่ในกุฏิหลวงปู่ จำนวนการสร้างมันน้อยนะผมจะบอกนะแต่ที่ผมเห็นนะ เพื่อนผมมีเส้นหนึ่งขายแล้ว นะ สอง ไอ้พึ่งพูดผิดไปนิดนึงมันคุณต้องแยกก่อนนะประคำป่าผงสาก็คือประคำป่าผงสาที่มีประมาณ108 เมตรหรือ109 เมตรกับประคำมือไม่เกี่ยวกันนะ แยกก่อนนะ คุณลองไปดูนะในหนังสือลงกันกี่เล่ม แต่ละเล่มแหล่งที่มาก็ยึดโยงมาจากคนชื่อนี้ จากอ้วนบ้านอยู่นครปฐมมั่งอะอะไรอย่างนี้นะผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะจาก สุทน อะไรสักอย่างอีกคนนึงนะ ที่บอกว่ามาจากในพิพิธภัณฑ์นั่นก็ส่วนนั้นนะผมให้ดูนะสองเส้นแล้วนะ แล้วคุณคิดดูดิ มีเซียนหลายๆคนในจะเป็นชื่อท่าพระจันทร์ชื่อโน้นมีไม่ต่ำกว่า10 เส้น20 เส้นผมพูดได้เลยแล้วเม็ดเป้งๆขนาดทั้งนั้นเลยแล้วคุณคิดดูดิ เม็ดประคำป่าผงสา เส้นหนึ่งมีอยู่100 กว่าเม็ด ไม่รวมในกุฏิหลวงปู่บุญและในพิพิธภัณฑ์และในหนังสือมีไม่ต่ำกว่า10 ถึง 20 เส้น แล้วไหนจะมาปั้นพระอีกผมถามหน่อยเลิกแค่เลิกเดียว ทำได้เยอะขนาดนั้นใช่เหรอมันเป็นไปไม่ได้ แต่ผมเพื่อนผมโทรเพื่อนผมก็เลยอธิบายเพื่อนผมฟังนะบอกว่าใครจะเชื่อก็เชื่อแต่ผมไม่เชื่อ เพราะราชาฤกษ์เนี่ยมันมีแค่ฤกษ์เดียวถูกไหมทำได้แค่วาระเดียวแต่ประคำออกมาเนี่ยคุณจะบอกว่าเป็นวาระ2วาระ3ผมไม่รู้แต่ในหนึ่งวาระมันทำได้ไม่เยอะหรอกไหนจะทำพระอีกทำโน่นนี่นั่นอีกนึกออกไหมไหนจะทำเม็ดผงยาหลวงปู่บุญอาจจะเป็นของวาระที่3ก็ได้ แต่ผมมองอย่างนี้ว่าถ้ามันมีสมมตินะมีไอ้1ไอ้2ไอ้3ไอ้4ไอ้5จนถึงไอ้10เนี่ย ไอ้1เนี่ยเป็นคนสร้างประคำนี้สมมตินะผมอธิบายเพื่อผมฟังนี้ถ้ามีไอ้1เนี่ยสร้างประคำขึ้นมา10เส้น แจกจ่ายให้ประคำไอ้คนที่2ที่3ที่4ที่5จนถึงไอ้คนที่10เนี่ยนะ แล้วเสร็จปุ๊บมันบอกว่าแท้ วันใดวันหนึ่งไอ้1เสือกขายได้ ขออภัยที่ใช้คำหยาบนะครับบางทีเป็นคำติดปาก สมมติไอ้หนึ่งเสือกขายได้แม่งดันแท้ขึ้นมาเว้ย ไอ้สองไอ้สามไอ้สี่จนถึงไอ้10ก็ไม่รู้หรอกมันแท้หรือเปล่าแต่ ไอ้หนึ่งแม่งขายได้เฮ้ย อันนี้ของกูแล้วมาจากไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งทำไงอะไอ้ห่ากูเคยบอกว่าแท้นี่หว่าแล้วกูขายว่าแท้ ใช่ครับไอ้สองไอ้สองไอ้สามจนถึงไอ้10เนี่ยซื้อมาจากผมแบ่งให้เขาเองเพื่อนรู้จักกันเลยก็กลายเป็นไอ้ประคำของไอ้สองจนถึงไอ้10แม่งแท้ไปด้วย นึกออกไหมแต่ความเก่าอ่ะมันไม่เหมือนของประคำที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ ใครบอกอ้างสากลอ้างพิพิธภัณฑ์อยากฉลาดให้ไปดูในพิพิธภัณฑ์อ่ะผมอ้างให้ฟังนะ ก็แสดงว่า ประคำไอ้หนึ่งถึงไอ้10แม่งแท้แต่แม่ง ผู้ของประคำป่าผงสาที่มีสีสีอ่ะมันไม่เหมือนกับของในพิพิธภัณฑ์มันใหม่กว่า คุณบอกว่าของมันแท้แม่งก็กลายเป็นตกกระไดพลอยโจรกลายเป็นไอ้10เส้นนี้แท้ พอ10เส้นนี้แท้ผมก็ไม่รู้มันทำมากี่เส้นนึกออกไหมครับกลายเป็นประคำมือก็แท้ไปด้วย นึกออกไหมเนี่ยชุดข้อมูลตรงนี้แล้วคุณลองคิดดูดิว่ามันจริงหรือเปล่าล่ะ10เส้นปั้นกันมาทีจะเป็นกะละมังไหนจะพระเครื่องอีกไหนจะเสียนโล้นสะดุ้งกับ ลีลาหนังตะลุงจะโน่นจะนี่จะนั่นโอ้โหยุคต้นยุคเก่าต้องเก่าอย่างนี้ดูเนื้อต้องดูอย่างนี้สรุปยังไงเอายังไง <laughs> ผมไม่รู้นะผมก็เลยบอกเพื่อนบอกว่าใครจะเล่นก็เล่นแต่กูไม่เล่น เพราะผมเห็นน้องต้อมก็มีอยู่เส้นหนึ่งอาจารย์พิชานก็มีอยู่เส้นหนึ่งสองคนนี้แหละผมดูว่าดีคือของเนี่ยผมรู้ว่ามันกระจายไปเยอะ อ่ะนะลุงอาคนพื้นที่คนมีกระตังก็มีคนละเส้นสองเส้นสรุปยังไง คนพื้นที่เก๊ ของเซียนแท้ อย่างที่เขาพูดนะครับมันเป็นเรื่องตลกนะ คุณคิดว่า ของเนี่ยมันจะไม่หายไปเลยเหรอของมันหาได้มันของมันก็ต้องไปอยู่กับเซียนนี่เพราะเซียนเขาดูเป็นเซียนเขาดูแล้วเขาสะสมมันจะมีอะไรเยอะแยะมันก็แล้วแต่คนพูดนะเราก็ไม่ก้าวล่วงซึ่งกันและกันนะครับผมก็มองเป็นตลกของวงการพระเครื่องและสีสันนะคิดว่าผมเป็นสีสันก็ได้เนาะ นะครับคราวนี้ใครจะสะสมแบบไหนก็สะสมแบบนั้นนะครับใครจะเชื่อกลุ่มของน้องเต้ยของเพื่อนๆน้องเต้ยเขาก็เชื่อ ผมก็ไม่ได้ก้าวล่วงนะซึ่งผมก็มีข้อมูลชุดเดียวกับของพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องเต้ยเขาว่าแหละ นะครับก็อยากให้ฟังกันเอาไว้เก็บข้อมูลชุดนี้ไว้ พี่ก็ลองดูนะ พระเนี่ยนะ เก่า เก่านะเก่าเหมือนกัน คมกว่าสวยกว่า คุณก็พูดกันไม่ได้ ว่ามันเก่าได้ยังไงมันคมได้ยังไง มันแท้ได้ยังไงแต่คุณมาตีว่าของพวกเขาเก๊ของผมเก๊ คุณเอาตรรกะอะไรมาคิด ว่าพระของคุณเก๊ซึ่งข้อมูลของคุณยังมั่วกันอยู่เลย โอเคไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังพูดไม่ได้ว่าคุณเก๊ยังไงมันพิมพ์มันไม่เหมือนผมจะบอกให้ฟังนะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาจารย์ชาญวิทย์นะครับของสมาคมอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วที่อยู่ที่ขุนยี่พึ่งที่เขาจัดประกวดกันบ่อยๆกลุ่มอาจารย์ชาญวิทย์นะ พระเครื่องของอาจารย์วิชาญ พระเครื่องของกลุ่มอาจารย์หมอพิทักษ์และพระของคนอีกกลุ่มหลายๆกลุ่ม ซึ่งทุกกลุ่มเป็นกลุ่มของคนที่มีเงินมีฐานะมาตั้งแต่สมัยก่อน ฟังนะตั้งแต่สมัยก่อนตอนยุคเริ่มประมาณ 2,500 ต้นๆหรือก่อน 2,500 ที่เขาเกิดกันมาตอนนี้เขาเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะ น่าจะอยู่ประมาณ 2,500 ต้นๆหรือประมาณนะและเป็นพระที่เขาได้ติดต่อกันมา เขามีพระชุดนี้กันเชื่อไหม ไม่มีใครมีพระแบบที่สากลเขามีกันเลย เขาทุกกลุ่มไม่มีใครมีกันเลยแม้แต่พระที่แตกจากใต้หลังคาโบสถ์มาก็ไม่มีมีแค่ชุดเดียวก็คือพระที่คุณสุทนอะไรไม่รู้เนี่ยบอกว่าอยู่ในกุฏิหลวงปู่บุญซึ่งคุณลุงที่เฝ้าพิพิธภัณฑ์ก็บอกว่าไม่รู้ว่ามีอยู่กี่องค์ซึ่งคุณลุงอายุจะ70อยู่แล้ว นึกออกไหมแต่พศหนึ่งกว่าสมัยนั้นคุณลุงอายุคุณลุงจำชื่อคุณลุงไม่ได้ต้องขออภัยคุณลุงอายุ30กว่าแล้วตอนนั้นนะสมัยนั้นนะที่กูแตกนะใต้หลังคาโบสถ์คุณลุงก็บอกว่าไม่รู้มีกี่เหรียญสรุปมีคนรู้อยู่กี่คน มีคุณสุทนกับอาจารย์อะไรอีกคนสองคนนะที่รู้ ตลกไหมตลกเนอะแต่มีอยู่ในกุฏิหลวงปู่บุญ เอากับเขาดิแต่คนพื้นที่หรือคนที่สะสมหรือเป็นลูกศิษย์ต้นกุฏิหลายๆกลุ่มที่ได้พระช่อกันมาเนี่ยไม่มีใครมีกันเลยพระพิมพ์สากล อาจารย์ ครูเต้ยเล่าให้ผมฟังนะอาจารย์วิชาญนะ อาจารย์ชันวิทย์อาจารย์ชันวิทย์ที่อยู่ในกลุ่มตรวจพระ ของหุ่นขี้ผึ้งที่เขาจัดสมาคมเป็นสมาคมกันนะผมก็ไม่ก้าวล่วงนะว่าจะดีไม่ดียังไงผมไม่ขอรู้ เขาบอกว่ามีคนชื่อหนึ่งนะ ชื่ออ้วนอ่ะบ้านอยู่แถว จังหวัดนครปฐม เขาบอกเขาพูดนะผมก็เอาข้อมูลชุดนี้มาเปิดเผยให้ฟังนะผมก็ไม่รู้จริงเท็จผมไม่ได้อ้างชื่อใครนะ เขาบอกว่าเป็นคนที่ทำพระเก๊ขึ้นมานะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้นะแต่อีกข้อมูลอีกชุดหนึ่งมาจากทางชลบุรีเขาก็บอกว่าอาจารย์ของน้องต้อมมาพูดนะบอกว่า คนที่มีนามสกุลเป็นจังหวัด จังหวัดหนึ่งอยู่แถว เลยนครปฐมไปเอางี้ดีกว่าเป็นคนทำพระเก๊ชุดนี้ขึ้นมา ผมก็ไม่รู้เขาสองคนไปทำพระด้วยกันหรือเปล่านะแต่คนสะสมรุ่นโบราณไม่มีใครมีชุดสากลเอางี้ดีกว่าไม่มีใครมีชุดสากล แปลก และเดี๋ยวคุณเคยดูนะ มันจะมีอะไรแปลกๆออกมาเรื่อยคุณลองคิดดูนะชินราชสร้าง2472ชินราชหลวงปู่บุญสร้าง2472เขาบอกมีเนื้อทองคำปั๊มโรงงานมีนะแสดงว่าหลวงปู่บุญต้องมีลูกศิษย์ลูกหาที่มีในทุนระดับหนึ่งถึงจะสร้างพระเนื้อทองคำได้ถูกไหมครับ คุณโอ๊ตบอกว่าการสร้างเนื้อทองคำได้หรือการสร้างพระได้ต้องเจ๋งพอประมาณนึกออกไหมพอต้องไปให้โรงทำเหรียญเนี่ยซึ่งมีคิวยาวเหยียดเนี่ยแกะบล็อกขึ้นมา นึกออกไหมแต่หลวงปู่บุญสร้างหลังจากนั้นนะ2475หรือ76เนี่ยแหละนะครับเหรียญเจ้าสัวเนี่ยเขาบอกไม่มีเนื้อทองคำนะ มีแค่3เนื้อ สากลบอกมีแค่3เนื้อมีเนื้อทองแดงเนื้อเงินและเนื้อทองเหลือง แต่ กัปตันแจ็คเอามาลงมีเนื้อขี้นกเขาเป้าสร้างน้อยแล้วแบบเป็นฉลุด้วยไม่ใช่เป็นฉลุเป็นพิมพ์ที่เหมือนฉลุอะนะครับเขามาลงอยู่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันยังไงนะแต่สากลบอกมี3เนื้อสรุปผมต้องเชื่อสากลหรือผมต้องเชื่อนครปฐม ใครสายตรงสายยังไงไม่รู้หรือจะเรียกผมเป็นสายแว้นก็ได้ผมไม่รู้หรอกผมมาพูดแล้วแว้นมาผมก็แว้นไป นะครับผมฝากข้อมูลชุดนี้นะครับให้พี่ๆเพื่อนๆลองคิดวิเคราะห์และแยกแยะกันดูนะครับตราบใดที่เงินยังอยู่ในกระเป๋าเราตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ผมก็จะทำคลิปของผมถ้าผมมีพระผมก็จะทำให้ดูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไป ก็คิดและวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองครับ สวัสดีครับแค่นี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าผมมีพระอะไรใหม่ๆผมจะมาทำให้ชมกันนะครับสวัสดีครับ